พระคุณเจ้าเทศนามานั้นถูกแล้ว ข้าพเจ้ารักคนมีสติปัญญา แต่การครั้งนี้ ประดุจดังมีอากูลมาเปื้อนทวารวังโดยมิพักชำระ โทษเนรเทศพระคุณเจ้าก็ไม่ต้องการ และข้าพเจ้า จะลงโทษมันด้วยสถานใดเล่า
ถวายพระพรมหาบพิตร อาตมาขอบิณฑบาตชีวิตเจ้าจะเด็ด และขอนำตัวจะเด็ดไปชุบเลี้ยงไว้ที่วัด และให้สัญญากับมหาบพิตรว่าจะไม่ให้ย่างกายเข้ามาในเขตพระราชฐานให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทต่อมหาบพิตรอีกต่อไป
แน่ใจนะ
ค้ำประกันเลยค้ำประกันเลย
แน่ใจว่าเอามันอยู่นะ
เอามันอยู่กลางวันกลางคืนไม่รู้นะ
โอ้ เริ่มไม่แน่ใจ
อย่างนั้น
กูอยู่บ้านเดียวกันไม่รู้มันไปไหน
อย่างนั้นขอฝากไอ้ลิ้นดำอีกคนได้ไหม
โอ้โหยิ่งชิบ
เอาไปอยู่วัดสักทีเถอะ
ชิบหายใหญ่เลย
ทำไมนะหลวงพ่อ
ไอ้สองตัวนี้น่ากลัวชิบหายเลย
แต่หลวงพ่อนี่ปลอดภัยใช่ไหม
หนักกว่ามันอีก ดีนะว่ากูแก่แล้วนะเนี่ยถ้ากูหนุ่มๆแล้วไม่มีใครทันกูหรอก หรือยังไงจ๊ะ
นั่นแน่
ขอโทษขอโทษ ถ้าพระคุณเจ้าขอ ข้าพเจ้าก็ถวายเป็นกุศลนมัสการลา
อนุโมทนา อนุโมทนาแจ๋ว
จำไว้ ทีหลังอย่าทำอย่างนี้
งานนี้ต้องถวายซองหนักๆหน่อยนะ
จัดการแม่พระคุณเจ้า
แต่พอหมด โทษทัน มองน้องท่านจันทรา ขอเอ่ยคำอำลา ด้วยหยาดน้ำตา ไหลร่วง มันเป็นวันลา ที่จารึก ขอน้องจงนึก เอาไว้อีกหน่อย แผลที่ฝัง บนหลังน้อยๆยังจะ เป็นรอยเจ็บหน่วง
เจเด
เหมือนแผลรัก ที่อักเสบ ยังฟังเจ็บ กลางสวง
ได้ฟัง คำพี่ จะเด็ด ก็อดสมเพชไม่ได้ รู้ไหม ใจน้อง ก็ร้องไห้ ด้วยหัวใจ เป็นห่วง ถึงใจพี่ จะเจ็บเมื่อ น้องก็ อักเสบหัวใจ ยิ่งพี่มาลายิ่งอาลัย เหมือนหัวใจ หล่นลวง จะเก็บหัวใจ ให้ จะเด็ดไว้ เป็นพิเศษทั้ง ดวง พี่ท่านจะเด่น มาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะ จันทราจะรอ
แล้วกราบแม่นม ก้ม ลา มองจันทรา ยอดรัก เเหมือนใจจะห่วงหน่วงหนัก จะเข้าไปทัก ไปทวง ต้องทิ้งอดีตที่พิศวาส ต้องจากพระราชวัง ต้องจากความรัก ความหลัง จากกระทั่งเรือนหลวง
ลูกรู้ไหม ใจแม่ นั้น มีแต่ มองไม่ เมื่อลูกกลับลาแสนอาลัยน้ำตาแม่ไหล ลินลวง
จากไป ไกลมิตร
โชคดีนะลูก
อย่าลืมอดีต ทั้งหมด อย่าจากไป ดังมด ที่ลิ้มรส มะม่วง
ถึงเจอมะม่วงพวงใหม่ หัวใจ พี่ไม่ สมัคร
ไปเจอรถ น่ารัก กลัวพี่ไปควัก ไปลวง เรื่องขโมย โดยเฉพาะ พี่ชอบเจาะ ทั้งพวง ท่านเจเด็ด อย่าลืมข้าพเจ้า และพี่ท่านจันทรา ฝากดูด้วยนะ
อ่า
โชคดีนะลูกนะเด็ดรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะลูก
อยู่นี่มึงยังไปไหนไม่ได้เจเด็ด เฮ้ อันนี้ เป็นไง เป็นไง เป็นไงไอ้เจเด็ด จะตายเพราะผู้หญิงไม่รู้ตัว จะทำให้กูเดือดร้อนไปด้วย มึงมานี่เข้ามาใกล้ๆ วันนี้น่ะ เอ็งต้องมาสาบานกับอาจารย์ และต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดโสดอ และต่อหน้าแฟนคลับแถวหน้าดีด้วย
ครับ
จะเด็ดเอ้ย ดวงชะตาของเจ้าเนี่ย อาจารย์เคยดูเอาไว้ ต่อไปภายภาคหน้าน่ะ เจ้าจะได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในลุ่มแม่น้ำอิระวดี และแผ่ไพศาลไปทั่วทุกสารทิศ สาบานข้อที่หนึ่งว่าตาม ข้อที่หนึ่ง ข้าพเจ้าจะจงรักภักดี
ข้าพเจ้าจะจงรักภักดี
และซื่อสัตย์ต่อราชบุตรมังตรา
และซื่อสัตย์ต่อพระราชบุตรมังตรา
และแผ่นดินตองอู
และแผ่นดินตองอู
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
ห้ามลักขโมย
ห้ามลักขโมย
จะเป็นด้วยว่าของมีค่าหรือไม่มีค่า
จะเป็นด้วยของมีค่าและไม่มีค่า
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
สำคัญข้อนี้มึงต้องสาบานสำหรับคนหน้าสี่ห้าคนเนี่ยกูจำได้ ข้อที่สาม
ครับ
ห้ามเจ้าชู้
อาจารย์ครับ ข้อหนึ่งข้อสองผมพอทำได้ ข้อสามขอยกเว้นสักข้อได้ไหมครับ
ทำไมเหรอ
มันตัดทางหากินของผมครับ มันเป็นอาชีพถ้าหากว่าสาบานข้อสามชาตินี้ผมต้องไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วครับ
อาชีพของมึงจะทำให้กูชิบหาย ไปจะเด็ด
ครับ
อาจารย์จะพาเองนะไปฝากไว้ที่บ้านขุนวังทักกยอดินนรธาเป็นเพื่อน ให้เองนะไปเป็นพนักงานผู้น้อยฝึกขนบธรรมเนียมให้ดีเป็นการทำโทษที่มึงนะ ทำผิดทำเรื่องให้กูเดือดร้อนไปวันนี้เลยไม่ต้องกลับวัด ไป
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
มึงไม่ใช่นางเอก
เอาไม่เป็นนางเอกกูก็ต้องรำมั่งสิ
ไม่ต้องลำ
เดี๋ยวแม่เขาไม่รู้ว่ากูเป็นตัวอะไร
ให้นางเอกเขาลำคนเดียว
มึงจะแฝงอยู่ฝั่งไหนมึงเลือกเอาเลยนะ
กูอยู่ฝั่งโน้น
แม่เยาวรี ศรีสกุล มีเกียรติคุณ กึกก้อง ผิวสะอา ด เอี่ยมอ่อง ดุจนางหง ต้องห้าม ด้วยบิดา อุปถัมภ์ ให้รู้จักธรรมวิธี ทั้งเรือนสาม น้ำสี่ก็อย่า ได้มีเสื่อมทราม รักจันยาง มารยาทรักธรรมชาติของผู้หญิง งามดังนกยูงสูงยิ่ง ไม่มีเพื่อนหญิง เหยียดยาม รักระบบ สงบเสงี่ยม ไม่ให้ใครเทียม ความงาม
มันต้องอย่างนี้สิ
ให้มันรู้ซะมั่งว่าเราน่ะเป็นลูกใคร แหม เพราะจังเลยว่ะ
ยัง
ฮะ
กูยังไม่ได้ร้องเลย
ยังไม่ได้ร้องเหรอนึกว่าร้องแล้ว
ฟังกูก่อนรับนิดนึงค่ะ
เออ
โอ้ย โอ้ยเอากันพอดีพอดีก็ได้ค่ะ
ขอบคุณคุณยายนะคะ
ตายแล้วเดี๋ยวเสียงเดียวกับกวางขาว
ค่ะ
อ๋อพี่น้องกัน
เลย
เสียงเพราะมากคุณยายตบ
ค่ะ
อ๋อ
รางวัลให้
เสียงเดียวกันเลย
โอ้ย ขอบคุณแม่นะคะอย่าให้เจ็บอย่าให้จนนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอให้แม่ตายไปเฉยๆอ่ะ
อ้าวเดี๋ยว มึงไปแช่งเขาได้ยังไงเขาให้รางวัลมึง
อายุร้อยห้าสิบปี
อ๋อโอ้โหถ้าอยู่ถึงอายุร้อยห้าสิบปีต้องตะบันหมากอยู่แล้วนะเนี่ย
เก้าสิบก็จะไม่ไหวแล้วล่ะ
อ่ะหอนต่อหอนต่อ
ร้อง
เออ
มาตอนยังเด็ก
เดี๋ยว
เล็กอยู
อันนี้เสียงมึงใช่ไหม
่ มึงอย่าขัดสิกูจะร้อง มาตอนยังเด็ก เล็กอยู่
อีกนานไหม
แม่ พาไป เจาะหู หนูมีรูหู อยู่สองรูหู
อืม
แต่ไม่มีอ่ะต้องหูอ่ะจะใส่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูมีรูหูอ่ะแต่ไม่ใส่ต้องหูอ่ะและจะมีอ่ะรูหูอ่ะทำไมอ่ะ
เออ โอ้โหเดี๋ยวนี่
พูดดีกว่าว่าแบบเนี้ย
ร้องอย่างมึงในยืดยาด ร้องแบบนี้คนดูหลับหมด
พ่อเด่นสอนกูร้องนะเนี่ย
เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวกูจัดแบบไอ้นี่เลยไวๆ
อ๋อมึง
อ้ากูก็มีอย่างมึงอะยืดยาดอย่างกูนะถ้ากูร้องไปนะแม่แม่ลุกแดนได้เลย
โอ้จริงเหรอ
อ้า
อ่างั้นโชว์เลยมึงโชว์เลย
กราบท่านวทานูนี่นาดาวตลกตัวเต็ง เอาหูละสองก็เชงเชลงเครื่องละเจ้าเลยหน้าหนกออกนูนหน้าชมหน้าชื่นหน้าเชยลวดลายไม่อายเขาเลยหน้าสวยหน้าโนอกสวย
ชะ มึงสะบัดขนเหรอ
ดาตลกลิเก หุละแกหุละการเอวกลมทุนแรงทะเลลมสวยสมไม่เคยแพ้ใคร สะดิ่งเด็ดดวงตอแลช่อช่วงพอใช้
ชะ
ลูกใครแฟนใครผัวใครเพิ่มอะไรจะฟ้าเอามาทำผัว หนุ่มที่นี่มีไหมแม่ใครได้มาจับจอง
ชะ
อย่ามัวเมียงมองเปิดซองตามเจ้าชัว บุพเพนำพาปีหน้าหนูจะมีผัวน่ากลัวอุ้ยน่ากลัวจะมีผัวเอาไว้กล่อมนางเจ้า
แรงดีมาก
โอ้ พอแล้วเถอะพ่อมึงแค่นี้ลมก็จะใส่แล้ว ดูสิ
ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้านันทวดีเป็นบุตรสาวของพ่อขุนวัง บัดเดี๋ยวนี้พ่อน่ะไปรับราชการอยู่ในเมือง
นันทวด
ก็ใช่อะสินันทีวดี
เรานี่ต้องรักนวลสงวนตัวเพราะนันทวดีอ่ะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด
จ๋า
เพราะว่าสวยเหมือนพี่มัน
จ๋า
ยังไม่มีใครมา
จ๋าทำไมเนี่ย
อ้าวนั่นไงพ่อมาพอดีเลย
นันทวดี
พ่อ
เออ
พ่อ
มานั่งก่อน
พ่อยังอยู่อีกเหรอ
โอ้โห
อีบ้าพ่อยังอยู่สิ
แหมมึงนี่
พี่
กูก็คิดว่าพ่อลบหน้าไปรอแขกข้างหน้าแล้ว
พี่ขาสวัสดีค่ะพี่
นี่ อะไร
พี่อะไรพ่อ
ฮะ
พ่อ
เอาพ่อเหรอ
พ่อ
เออ
เอากูนึกว่าผัวกู
อ่ะ ที่ไปพูดส่งเดชไปเดี๋ยวใครเขารู้เข้า
โทษค่ะพ่อ
อืม
เราต้องปิดเอาไว้
ปิดไว้ใช่ไหมพ่อ
ว้ายตายแล้วพ่อเล่นขยะด้วยเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวถ้ากูขยะด้วยมึงอะไรเนี่ย
กูขยะเปียก
เออ เนี่ย
จ่าพ่อ
ลูกรู้ไว้ด้วยนะ เนี่ยมาก่อนเขาเป็นพระเอกลิเกเด็กผมนะตั้งแต่เด็ก
พ่อไม่เอาพ่อพ่ออย่าพูดพ่อพ่ออย่าพูดเลยอายเขา
ทำไม
เดี๋ยวมันจะเสื่อมเสียชื่อเสียงพ่อนะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นผู้ชายไงพ่อแต่ตอนนี้มันโตเป็นสาวแล้ว
นี่เป็นพระเอกเลยนะพระเอกลิเกเด็กพ่อเลยเนี่ยต่อต่อจากสอนรามน้ำเพชรไอ้พวกนี้เลยเนี่ย
ใช่ อ่าขอบคุณขอให้แม่เดินไปเยี่ยวอย่างสวัสดิภาพ
แล้ว
อ๋อแม่ไปเข้าห้องน้ำมาแล้ว
เข้าน้ำ
ท่านพ่อขุนวัง
นี่ลูกนันทวดี แล้วก็เจ้าทั้งสองคนด้วย
จ้าพ่อ
จ้า
ลูกรู้ไหมปัจจุบันนี้ มันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นในตองอูซะแล้ว
หมายความว่าอย่างไร
ก็เพราะไอ้จะเด็ด ลูกอีแม่นมเราชี มันทำอุบาท ไปผูกไม้ผูกมือตะละแม่จันทา แล้วก็ผูกปาก นี่เป็นที่โจทย์ขาน มันคิดจะข่มขืนน่ะ
ว้าย
โอ้
จะเด็ด
ว้าย
อ้าว
จะเด็ดซาดิสเหรอ
ว้ายตายแล้ว น่าจะไปเจออีคนนี้นะพ่อไม่น่าไปเจอ
เจอ
ทางนู้นเลยถ้าเจออีเนี่ยคงไม่รอด
อืม อ๋อ จะจะรับซะเองใช่ไหม
รับแทนพ่อ
เอาอย่างนี้ ลูก ไปเตรียมอาหารหวานข้าวไว้เดี๋ยวพ่อจะได้รับรับประทาน
สิ่งที่พ่อพูดข้าพเจ้าจะระวังเดี๋ยวข้าพเจ้าไปเตรียมกับข้าวไว้รอท่านก็แล้วกัน
เออ เออนะ
ไปไป
ทำให้ดี
ไม่ต้องห่วงเลยท่านพ่อวันนี้เมนูหลายอย่างเลย
จ้าพ่อ ไปไปไป
หนูทำทำแกงเลียงใบตองแห้งแล้วก็น้ำพริกแมงสาบไว้เดี๋ยวเอาออกมาให้พ่อ
นี่มึงเก็บไว้กินคนเดียวเหอะ
เนี่ย มึงมันไม่น่าไว้ใจว่ะไปไหนก็กูกลัวชิบหายเลย นี่มาถึงบ้านขุนวังรออยู่นี่ก่อนนะเฮ้ย สัญญาสามข้อทวน
ครับ
มีอะไรบ้าง
ข้อหนึ่ง
เออ
ซื่อสัตย์ต่อพระราชบุตรบังตราและแผ่นดินตองอู ข้อที่สองห้ามลักเล็กขโมยน้อย
อืม
ข้อที่สาม
อืม
ห้ามเจ้าชู้ ได้
ฮะ เฮ้ยไอ้เจเด็ดมึงพูดอะไรนะ
ฮะ
มึงพูดอะไรข้อที่สาม
ข้อที่สามก็ห้ามเจ้าชู้ ได้
ไม่ได้
ฮะ
ได้ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีคำว่าได้
ครับครับ
รออยู่นี่นะ เจเด็ดมึงทำไม่ดีนะ กูนะเอาวัดกุโสดอกูเนี่ยค้ำประกันมึงไว้นะมึงทำให้ดีนะ ที่หายเขาจะยึดหมดแล้วคุณวัง วังเอ้ย
นั่นใครวะ
พระมา
ฮะ
ขุนวังทักกยอดินนรธาจำกันไม่ได้เลยจำสิไอ้ขุนวัง
เอ้าโอ้โห
โอ้อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะพ่อคุณเอ้ย
พระคุณเจ้า
ในเรื่องเรารุ่นเดียวกันแต่นอกเรื่องลูกศิษย์กัน
นี่
นี่ขุนวัง
ขออภัยขออภัยที่นั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ลมอะไรพัด
มีธุระสำคัญจะมาหาโดยตรงเลย
พระคุณเจ้ามา
มันเอาตูดออก
เอ๊ะนี่ นี่ขนาด มาเฉยๆนี่ยังมีเสียงอะไรตามมาอีกเหรอเนี่ย
คนขลังอ่ะ
อ๋อ
คนมันมีของขลังไปเนี่ยมันจะหอนอยู่อย่างนี้แหละ
แล้วก็เป็นยังไงมาทำไมลมพัดให้มาที่นี่
คิดถึงด้วยจึงมาถึงบ้านนี่ขุนวังจะเอาเด็กมาฝากสักคนหนึ่ง ลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์
อ๋อจะเอาเด็กมาฝาก
ฮะ
โถพระคุณเจ้า ท่านมังสินทู อย่าว่าแต่คนเดียวเลย สิบคนผมก็ยินดี
ขอบใจมากสิบคนเอามาทำไมเยอะแยะเกะกะ คนเดียวพอคนเดียวพอ
เอามาแหม
เอาเถอะนะ
ที่บ้านว่าอบรมดีนะ
อ่ะอ่ะ
จะมีคนอบรมและเราเป็นคนวิเคราะห์ว่าเด็กคนนี้จะดีไหมจะอยู่ในบ้านได้ไหมรักขนบประเพณี
อ่ะ รับเอาไว้
ใช่
คนเดียวนะ เอามาเลย
อ่า แล้วก็
ฮะ
เด็กคนนั้นน่ะ
อ๋อจะเด็ดด้วยจะเด็ด
ฮะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้โหชื่อกูก็จะเด็ดนี่ไปไหนก็หอนกันชิบหายเลยเฮีย ไอ้จะเด็ดนี่น่ากลัวเว้ยเฮ้ย
พระคุณเจ้า
ขุนวัง ก็ก็เด็กที่จะมาฝากนะไอ้จะเด็ดไงลูกศิษย์ผมไงลูกศิษย์ข้าเนี่ย
ใคร จะเด็ด
จะเด็ด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าพระคุณเจ้า อ่าขอขอเวลาสักนิดได้ไหม
จะไปไหน
จะไปเยี่ยว นี่จะเด็ด มันจะมาอยู่ได้ยังไง ก็ขนาด จันทาเนี่ยมันยังโลมรูปจูบกอด แล้วลูกนันทวดีฉันล่ะ
ขุนวัง
ฮะ
ไปพูดกับใคร
อ๋อ ปลาลบอยู่คนเดียว
แน่แล้วไอ้พวกพูดคนเดียวเนี่ย
เอา
บ้าทั้งนั้น
เอาเอา
ก็จะเด็ดไงล่ะลูกศิษย์นะลูกศิษย์ไม่เอาสิบคนไม่เอาคนเดียวคนเดียวเพียวๆเลย
โอ้โหบ้านตอนนี้มันยุ่งยากไปหมดเลยมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ้าว
จะรับไม่ได้ซะแล้วล่ะ
อ้าวเฮ้ยขุนวัง
ฮะ
ทำไมพูดภาษาหมานุษย์อย่างนั้นเหรอเฮ้ย เฮ้ยนี่โตโตกันแล้วเมื่อกี้รับปากเอาไว้แล้วคนเดียวคนเดียวรับแล้วก็ต้องรับเอาไว้สิเออนี่ไม่นับถือกันแล้วเหรอ
โอ้โห
นี่ไม่นับถือกันแล้วเหรอ
พระคุณเจ้าใจเย็นๆใจเย็นๆอ่าก็
เอ อพูดยังไงพูดชักเข้าชักออก
ก็ก็จริงๆเนี่ยก็
คนเดียวจะเด็ดคนเดียวเลย
นี่ทำไมรับจะโกรธเลยใช่ไหม
โกรธสิไม่ได้นะแหมคนเรา
จะเด็ดเลยนะ
เด็ดเลย
ไอ้จะเด็ดเลยนะ
ฮะเป็นอันว่ารับเอาไว้นะ
อ่า
เออให้ขุนวัง
ฮะ
บ้านช่องใหญ่โตเนี่ย
อ๋อก็ สบายเพราะ
ไม่มีลูกไม่มีเมียเหรอ
อ๋อ มี มีเมีย มีลูกเมียตายไปเมื่อเดือนแปดที่แล้ว
มีลูก โอ้โหหมัดหมาดเลยนะ
ใช่
มีลูกยังเด็กๆอยู่ใช่ไหม
อ๋อโตเป็นสาวแล้ว
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อายุเท่าไหร่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด ไม่สวยใช่ไหม
สวย